สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกับเกม Alien Hunter นะครับ อ่า ห้องให้เปิดแล้วกันทุน สองพัน นะทุกคน ไปครับ ยิงแบบเรียกนักฆ่าซีโน่นะ ไป สร้างความร้อนแรงให้นักฆ่าซีโน่มันออกมา ยิงได้สักพักกันนักฆ่าซีโน่มันจะมา มาแล้ว ไวมาก แป๊บเดียวแม่งมาแล้ว แล้วผมก็ต้องเพิ่มไง ไป โอ้หกร้อยสี่สิบมาอยู่ สวยอยู่ โอ้ สวยอยู่ครับ อ้อ ไม่ค่อยดีละ ไม่ค่อยดีละ กลับไปเล่นแบบ ปั้นใหม่ โอ้ my god โอ้โห แลกเจ็ด แลกเจ็ด เอ้ย สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเก้า โอเคได้อยู่ โอ้ย โอ้โห อ่า สวย กระต่าย อย่านะ กระต่ายมันเท่าไหร่เชียววะ ห้า กูยิงไปสิบแปด เออ ก็ดีเหมือนกัน ไม่เคยเหนื่อยใจเท่านี้มาก่อนเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน คลิปนี้ก็ บ๊ายบาย